เทศกาลหัวหิน Old Day Festival ค่ะ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ที่บริเวณลานเดอะสแควร์ด้านหน้าบลูพอร์ตหัวหิน นางสาววจีกลมเกลี้ยงกรรมการบริหารบริษัทหัวหินเอสเซทจำกัด นายโชคชัยวงศ์จักรพัฒน์กรรมการผู้จัดการทั่วไปบลูพอร์ตหัวหิน นางสาวอัญญลินวงศ์อัครพัฒนา ผู้บริหารเดอะแกลเลอรี่หัวหิน จัดงานเทศกาลดนตรีหัวหิน Old Days Festival ขึ้นเป็นครั้งที่ สาม วัตถุประสงค์เพื่อเป็นการก่อสร้างกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมและกระตุ้นการท่องเที่ยวเมืองหัวหิน ในความเป็นเมือง Top of Mind Tourist Destination และสร้างสีสันให้กับเมืองหัวหิน และปลุกความเป็นเมืองดนตรีของหัวหินกลับขึ้นมาอีกครั้ง โดยงานเทศกาลหัวหิน Old Day Festival นี้จะจัดขึ้นในสัปดาห์แรกของทุกเดือน แนวดนตรีที่จะนำมาแสดงในแต่ละครั้งของการจัดงานจะเปลี่ยนไปในทุกเดือน เพื่อให้หัวหินเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคนรักในดนตรีและเสียงเพลง และทำให้เกิดกระแสการเป็น Music Entertainment Hub เกิดความหลากหลายทางดนตรีและศิลปะ เป็นการสร้างกิจกรรมให้เกิดขึ้นในเมืองหัวหินอย่างต่อเนื่อง พร้อมส่งเสริมและสนับสนุนร้านค้าท้องถิ่นได้มีช่องทางเพิ่มในการหารายได้อีกด้วย